ห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ วันนี้ผมอยู่บนที่นาของ คุณพ่อพินยูวงคำน้อยนะครับซึ่งเป็นอีกบ่อหนึ่งที่ห่างจากบาลายเนี่ยประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับ ท่านผอครับบ่อนี้นี่มันเกิดน้ำผุดนี่มันเกิดได้ยังไงครับด้วยกระบวนการไหนลองท่านอธิบายให้ฟังหน่อยสิว่าทำไมต้องเกิดน้ำผุดที่นี่
นะครับสำหรับบ่อที่เกิดน้ำผุดนี่นะครับ เกิดมาจากการวางระบบของ อ่าห้วยป่าเป้านะครับ
อืม
ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือ
ครับ
นะครับสระเที่ยงในเรียงอยู่ทางทิศเหนือ
ครับ ครับ
นะครับสระบ้านดนโบม
ครับ
ระหว่างสระเที่ยงในเรียงกับสระดนโบมเนี่ยจะห่างกัน เก้าร้อย เมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมาเชื่อมกับบ่อนะครับบ่อซึ่งบ่อของหลวงพ่อนะครับ ที่วัดหนองมีหนองเก้า
ครับ
นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ จะเชื่อมกันอยู่สี่บ่อครับเฟสนี้
เฟสนี้คือเฟสที่
นะครับ เฟสที่สองครับ
เฟสที่สองนะครับเฟสนี้เป็นเฟสที่สองที่
ครับผม
เราดำเนินการธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับเริ่มดำเนินโครงการวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่นี่ท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิชาถาครับ ทีมงานเก่าขาพัฒนานะครับท่านได้มาดูและมาวางช่วยกันวางระบบนะครับ ปรากฏว่านะครับ เราฝึกอบรมวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับไปดูงานที่เก่าขาม สิบห้า พฤศจิกากลับมาเราเริ่มทำงานเดือนมกราครับ ปรากฏว่าเกิดน้ำผุดณจุดนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับที่หน้านาพ่อบินยูวงคำน้อย ตอนแรกนี่เป็นยังไงพอมาเปิดน้ำน้ำบ้านเท่าน้ำไม่พอเป็นเด้อ
ตอนแรกจอนี่
ครับ
น้ำสงสิออกแต่ว่าบ่ออกแต่ซื้อใดมาใส่
ครับ ครับ
ต่อมาเนี่ยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีมาเฮ็ดธนาคารน้ำอยู่ด้านเหนือ
ครับ
น้ำเลยมาผุดขึ้นพี่
อืม แล้ววันนี้พนักงานน้องหมีเขามาบอกว่าจังไดเนี่ยน้ำมันสิพุ่งขึ้น
อ้าว ที่แรกมาเนี่ยว่า พอต่อไปบ่ได้ใส่ใดเด้อว่าซั่น
อ่า
ก็เลยถามว่าจังใดคือว่าบ่ได้ใส่มันผิดกฎหมายบ่ผมว่านะ
ครับครับ
เออบ้านนี่ บ่แม่นจังซั่นน้ำผมสิมาออกพี่ว่าซั่น
ครับ
ผมก็บ่เสียดอกผมหัวขวนอยู่ในใจ
อ่า อ่า
ก็เลยว่ามันบ่มีการมีงานทำบ่มันมาหาตัวว่าซั่น
มาหาตัวตะกู
เออ
มาหาตัวตะกู
บ้านนี่
ครับ
อยู่ต่อมาในราวเดือนหนึ่ง พอจกบ่อทางเหนือพุ่นแล้ว
ครับ
น้ำก็เลยมาผุดขึ้นพี่
ครับ
ผมผมก็เลยเสียเศร้าหัวขวนแล้วล่ะ
เศร้าเขาก่อนแล้วที่แรกน้ำมันมาแห้งมา
ที่แรกก็ก็บ่แห้งปานใดแต่ว่ามันแห้งไปหนา
แห้งไปนะเมื่อปีปีนี้กับปีกายปีได้สูงกว่ากัน
เออ ปีที่แล้วนี่น้ำบ่แห้งปานนี้ปีที่แล้วนี่ พอมันสูงจากพื้นในราวเมตรหนึ่ง
ครับ
อันนี้อันนี้เนาะ
ปีที่สองเนี่ยมาต่อขึ้นอีกเมตรกว่าเดียวนี่ ท่อท่อบาดาลท่อนี่ สูงสองเมตรกว่าน้ำยังสิล้นอยู่เดียวนี่
ว้าวบ่บอกไงตัว
บ่บ่ได้บ่ใหญ่มาเบิ่งกับหูกับตาโลด
ครับ เอาเอาเปิดเปิดเบิ้งดูเปิดเบิ้งดู
ทดสอบเนาะ
เปิดเบิ่งโลดน่ะ
ครับนี่คือบ่อน้ำผุดนะครับของคุณพ่อพินยูวงคำน้อย ซึ่งบ่อนี้ครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นท่านประยูรรัตนเสนีท่านได้มาเยี่ยมอบต.หนองหมีแล้วก็มาเยี่ยมชมณบ่อนี้ ซึ่งบ่อนี้นี่เมื่อก่อนน้ำไหลแค่นิดเดียวครับช่วงที่ท่านมา แต่ตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากนะครับ แล้วก็ท่านเลขาอธิบดีนะครับ ท่านมนัสก็ท่านก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีอีกหลายกระทรวงครับมาเยี่ยมชม นี่นะครับคือผลงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับร่วมกับ ทีมงานเก่าขามพัฒนาโดยท่าน อาจารย์ชาตรีศรีวิชาถาครับได้มาวางระบบดูแลระบบขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับให้เกิดสิ่งนี้นะครับ แล้วก็อีกบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มาดูแลเราในช่วงนี้ก็คือท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับที่เราสร้างนะครับ ดอกไม้ศรีวิชาถาบาลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็มีน้ำเพียงพอสำหรับการทำเกษตรการเกษตร นี่คือผลนะครับของธนาคารน้ำใต้ดินที่วางถูกต้องถูกระบบนะครับโปรดติดตามครับธนาคารน้ำใต้ดินองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีต่อไปครับ